ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เป็น Facebook นะครับแฟนเพจ ครับเดี๋ยวผมก็จะพา มาดูการ บำรุงรักษา การกำจัดวัชพืชแล้วก็ วิธีใส่ปุ๋ย ยูคาเล็กนะครับปลูกต้นฝนนะครับนี่คือสภาพที่เราปลูกต้นฝน นะครับผมมาปลูกเสริมนะครับปลูกเสริมจากแปลงใหญ่ อายุสิบห้าวัน นะครับเป็น เค เจ็ด นะครับเป็นที่ต่ำเห็นไหมน้ำจะขัง ผมก็จะถากหญ้าออกก่อนนะครับ หญ้ามันก็จะเยอะนะครับปลูกต้นฝนนี่คือปัญหา มันไม่เหมือนปลูกข้ามแล้งเนาะ ถ้าเป็นที่โคกก็ ปัญหาก็จะน้อยหน่อยก็คือรถไถลงมาไถได้ อันนี้คือมันมีน้ำรถไถลงมาไถไม่ได้เนาะ จนกว่ามันจะแล้ง เราก็จะถากหญ้าออกจากบริเวณรอบต้นยาวไปจนสุดแถวนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการ สาธิต นะครับสาธิตให้กับ เอฟ ซี ได้ดู เพราะบางคนก็ สอบถามมาเยอะคุยกันยาวนะครับสอบถามมาเยอะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพื่อ เอฟ ซี จะได้มั่นอกมั่นใจว่าการปลูกต้นฝนปลูกข้ามแล้ง พื้นที่ของเราเหมาะสมแบบไหนนะครับ ถ้าพื้นที่สูงปลูกต้นฝนก็ก็ได้นะครับ ก็ได้ พอดีอันนี้ผมมาปลูกปลูกเสริม ก็คือพันธุ์ยูคามันหมดนะครับ เพิ่งได้พันธุ์มา พื้นที่นิดเดียวนะครับ พื้นที่ประมาณงานกว่าๆจะเอาหญ้าออกนะครับ ออกเกลี้ยงบ้างไม่เกลี้ยงบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็จะมีวิธีการอีกต่อไป ก็จะถากออกอย่างนี้แหละครับ ผมทำคลิปคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยเนาะ เอฟ ซี เนาะ มันไม่มีคนถือกล้องผมก็ต้องตั้ง อย่างนี้แหละครับ ถากออกบริเวณรอบต้น ต่อไปเนี่ยสภาพพอถากออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สวยนะครับสิบห้าวัน แตกยอดออก เป็น เค เจ็ด สวยสวย แต่เราก็ต้องมาสู้กับวัชพืช สู้กับหญ้าหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่าน เกษตรกรอย่างเราๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับยากกว่านี้ก็ทำมาแล้วนะครับ นี่หญ้าหญ้าเห็นไหม น้ำก็จะขัง พอดีหัวร่องผมยังลงมาไถไม่ได้น้ำก็เลยระบายไม่ออก แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับยูคาก็โตเพราะมันไม่ได้ท่วมยูคาเรา เห็นไหมวัชพืช ก็จะขึ้นแบบนี้แหละ เดี๋ยวซูมให้ดู น้ำอยู่ข้างล่างยูคาอยู่ข้างบนไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ยูคาเจริญเติบโตได้เหมือนเก่า ขออย่างเดียวอย่าให้หญ้าท่วมยูคาอย่างเดียว เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับของผมสูตรสิบห้า ใส่รอบๆห่างต้นสักคืบหนึ่งนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับยูคาสิบห้าวัน ไม่ต้องใส่เยอะใส่ผิวๆประมาณสักช้อนหนึ่งอ่ะต้นละช้อน ใส่ประมาณห่างต้นคืบหนึ่ง นะครับ ตามนี้นะครับ ของใครถ้า หญ้าไม่เยอะนะครับหญ้าไม่เยอะจะใส่ปุ๋ยรอบแรกยูคาเล็ก ก็ขุดสองข้างรอบต้นก็ได้ สองข้างนะครับเอาจอบขุดจ๊อกจ๊อกสองข้างแล้วก็เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอา เขี่ยดินกบหน่อยนึงนะครับ เพื่อจะไม่ให้ปุ๋ยเราระเหยออก ไปกับน้ำไปกับอากาศ พืชก็จะนำไปกินได้เต็มที่นะครับ อันนี้ของผมเป็นสูตรเสมอนะครับ สูตรพวกสิบหก แปด แปด สิบเจ็ด สี่ ห้าอะไรพวกนี้ก็ใส่ได้นะครับผสมยูเรีย สองต่อหนึ่ง ยูเรียหนึ่งกระสอบแล้วก็ปุ๋ยพื้นอีกสองกระสอบ พอใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บผมก็จะพรวนดินกบโคน นะครับ พยายามดูให้ให้ให้ชัดเนาะ เอฟ ซี เนาะ เพื่อจะได้เข้าใจ ว่าสอบถามกันเยอะจริงๆนะครับ ต่างจังหวัด พรวนดินกบโคนนะครับพรวนดินกบโคนไม่ต้องสูงมาก นี่อย่างนี้นะครับ เอาดินขึ้นมากบโคนก็ประมาณสัก ยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซนเดี๋ยวพอเพราะว่ามันจะต้องกบปุ๋ยด้วย พรวนการพรวนดินนี่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ พอรากเขาก็ จะได้รับออกซิเจนเพราะดินมันหลวมนะครับ ดินมันไม่แน่น พืชเขาก็รากเขาก็จะได้หายใจ ได้ อย่างนี้นะครับ เป็นการสาธิตนะครับ เอฟ ซี เป็นการสาธิต พอหลังจากนั้นผมก็จะทำงานไปตามปกติ ผมจะถ่ายมาให้ดูแค่นี้ก่อน นะครับ เพื่อจะได้ ดูเป็นแนวทางเนาะดูเป็นแนวทาง ผมปลูกในที่ต่ำผมก็ต้องยกล่องนะครับถ้าที่สูงก็ไม่ต้องยกถ้าที่โคกเนาะ ก็ดึงเส้นปลูกไปเลย อย่างนี้นะครับ เอฟ ซี สวยมากอ่ะสิบห้าวัน แน่นอนเลย เค เจ็ด สู้ได้ทุกดินนะครับ ยูคาลิปตัส สู้ได้ทุกดินแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ